สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Alizahome กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพามาดูงานเทปูนนะคะ เทคานนะคะ ความหนาถึง 40 เซนนะคะ ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจเลยนะคะ ฝนตกกระหน่ำเลยนะคะ จะรอให้ฝนหยุดก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอให้ซาซาแล้วก็มาเทกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเทปูนกันนะคะ ก่อนจะเทปูนเราต้องตีแบบเข้าคานมาก่อนนะคะ เราใช้เวลาเกือบ1อาทิตย์นะคะ ตรงนี้ในการที่จะสู้กับฝนนะคะ พอเทคานเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะแกะแบบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าปูนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่นะคะ เช็คปูนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวฝนจะลงเม็ดลงมานะคะ เราต้องเอาผ้าใบมาคลุมแบบนี้เลยค่ะ คลุมผ้าใบเสร็จแล้วนะคะ น้องๆก็ดีใจนะคะ ที่จะได้กลับบ้านกันนะคะ วันนี้เราเทปูนกันจนเย็นเลยค่ะ น้องๆดูปูนแล้วก็คลุมกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราเตรียมตัวที่จะกลับบ้านนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาแกะแบบกันค่ะ อยากได้งานดีๆ มีมาตรฐานแบบนี้นะคะ อย่าลืมทักทาย Alizahome ด้วยนะ ฝากกดใจคลิกไลค์คลิกแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า